สวัสดีค่ะน้องๆ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะมาสอนทำสไลม์ไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟกันค่ะ สูตรนี้นะจะดัดแปลงมาจากสูตรแป้งเย็นเภสัชแบบนุ่มฟูนะคะ สามารถกดเข้าไปดูสูตรย้อนหลังตามที่ขึ้นให้หน้าจอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำสไลม์ของเราวันนี้กันค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นกาวน้ำข้นหรือกาว TOA ค่ะ ต่อมาเป็นกาวน้ำใสนะคะวันนี้เราจะใช้กาวทั้งสองแบบเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทั้งความเหนียวจากกาวน้ำข้น แล้วก็ความอ่อนนุ่มจากกาวน้ำใสค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็นน้ำยาล้างตาค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีจะใช้เป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็ได้เหมือนกันค่ะ โฟมล้างมือคิเรอินะคะ ถ้าไม่มีให้ใช้เป็นโฟมล้างหน้าผสมน้ำนิดนึง แล้วก็ตีให้ขึ้นฟองจนเขาเป็นโฟมเลยนะคะหรือว่าจะใช้เป็นสบู่เหลวนกแก้วหรือสบู่เหลวลักก็ได้ค่ะ แป้งเย็นเภสัชค่ะ จะใช้เป็นสีเขียว สีชมพู หรือสีฟ้าก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่อมาเป็นน้ำเปล่า แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ โคนไอศครีมอันนี้เอามาจากเพลโดนะคะ เซตไอศครีมค่ะแล้วก็เป็นพวกท็อปปิ้งต่างๆที่หาได้เป็นพวกผลไม้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามแต่จะหาได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นรูมแบนนะคะ เป็นรูมแบนเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เราจะเอามาทำเป็นเกล็ดน้ำตาลสีๆที่เขาเอาไว้โรยบนไอศครีมอะค่ะ วิธีทำขั้นแรกนะคะ ผสมกาวน้ำข้นกับกาวน้ำใสลงไป อัตราส่วนนะคะ ใช้กาวน้ำใส 3 ช้อน ต่อกาวน้ำข้น 1 ช้อนค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปสักพักพอกาวเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปอีก 3 ช้อนค่ะ ตามด้วยคิเรอิ 2 ช้อนค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ เติมน้ำยาล้างตาลงไป 1 ช้อนค่ะ คนให้ทั่วจนกาวจับตัวกันเป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าสไลม์ยังเหลวอยู่ก็สามารถเติมน้ำยาล้างตาเพิ่มลงไปได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้เนื้อสไลม์ที่ซอฟต์ๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ สุดท้ายให้เทแป้งเย็นลงไปในชาม จากนั้นก็เอาสไลม์ลงไปคลุกกับแป้งให้ทั่วจนแป้งหมดเลยนะคะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ เนื้อสไลม์เขาจะเหนียวขึ้น แล้วก็เซตตัวคงตัวได้มากขึ้นนะคะ ยิ่งใส่แป้งเยอะนะ เนื้อสไลม์ก็จะยิ่งเหนียวนะคะ แต่ว่าให้ระวังอย่าใส่เยอะเกินไป เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนื้อสไลม์จะแข็งได้ค่ะ ถ้าเราต้องการทำเป็นไอศครีมรสต่างๆนะคะ ก็ให้เพิ่มสีลงไปตามใจชอบได้เลยนะคะ อย่างวันนี้พี่เมย์ทำเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะใส่เป็นสีน้ำตาล เวลาเติมสีให้เติมลงไปตอนที่ผสมกาวกับคิเดอินะคะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาล้างตาค่ะ เพราะว่าถ้าเราเติมน้ำยาล้างตาลงไปแล้ว เอาสีตามลงไปเขาจะคนได้ยากนะคะ เขาจะผสมออกมาแล้วก็สีเนื้อสีเขาจะไม่เนียนนะคะ มาถึงขั้นตอนการตกแต่งค่ะ เราจะนำรูมแบนเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาทำเป็นเกล็ดน้ำตาลสีๆที่เขาใช้โรยเป็นท็อปปิ้งไอศครีมอะค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็ให้เอาสไลม์จัดลงใส่โคน ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งต่างๆให้สวยงามตามใจชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสไลม์ไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟนะคะ หวังว่าน้องๆคงถูกใจกันนะคะ สำหรับสไลม์สูตรนี้ วันนี้พี่เมย์ลาไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย